สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาตักแหนแดงนะครับ ไปให้น้องบัวเรากินนะครับผม แหนแดงบ่อนี้นะครับ ก็ อายุครบ สิบห้าวันแล้วนะครับ มาตักกันเลยนะครับ พี่ท่านใด สนใจอยากได้พันธุ์แหนแดงไมโครเฟลล่าก็ ติดต่อเราได้นะครับผม ขายกิโลกรัมละ แปดสิบบาทนะครับ คุณฟูสวยมากๆเลยนะครับ หากสนใจแหนแดง ทางเรานะครับ ก็แอด ไอ ดี ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สี่ หก สี่ นะครับผม หลังจากที่เราตักแหนแดงขึ้นนะครับ เราก็จะเก็บแหนแดงไปขยายต่อนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะตบนะครับ ให้แหนแดงเขาแตกตัวใหม่นะครับผม เพื่อให้เขาเกิดการขยายตัวใหม่นะครับ เราก็นำแหนแดงนะครับ มาผสมกับ ลำอ่อนนะครับ มาให้ น้องวัวกินนะครับ เดี๋ยวถ้า พี่ๆท่านใดนะครับ มีหัวอาหารก็แนะนำนะครับ ให้ นำแหนแดงนะครับ ผสมกับหัวอาหารนะครับ น้องเขาจะได้ คุณค่าทางอาหารนะครับ สูงสุดเลยนะครับผม แหนแดงก็มีโปรตีนเยอะนะครับผม สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ และกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่